จุลชัยตรกรณโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานาลายะประเมสุราสิทธิปรมมาจะอินทาจะจัตตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาปูตุงคังคาจะสัพสมมชัยยปสิทธ,ธิพระวันตุเตชยยะชยยะธรณีธรณททีอุทธอทธิอุทธีนัธีนัที ชยยะชยยะพระโคละโตละวิสัยนิไลสายเสสนาเมรุราชขนนรชีชยยะชยยะคัมพีละโสพีนาเคินทนาขีปีสาจะภูตกาลีชยยะชยยะทุนนิมิตโลคีชยยะชยยะสิงขีสุทธาธานามุขชาชยยะชยยะวะลุนณามุขสาตา ชยชยญจำปาทินาคัุละคันโถชยชยคขจักคนนตุลงสุกาละผู้ชงศีหาพยัคขีปาชยชยะวารุณนามุขยาตาชิตะชิตะเสนาเสนาปีปุนสุทินอรดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชาะทรณีตะเลสทาสุชัยยา ชยชยทอรณีสารปินสถาชยชยมังกาลัอจยาคาวะเขชยชยวะลุนนยะเขชยชยลักกเสสกพุชเตชาชยชยพรมเนทัคคาชยชยราชาธิราชสารชัยชยชยปฐวีสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยาชย,ยะมะเถสโรหาโรหารินเทวาชย,ยะชย,ยะปัมมาสุลโขชย,ยะชย,ยะนาโควิรุณหกโกวิรูปโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจจก,กุเบโรวะลุโนโปิจะปักขิวาโยจะปัทุนโหกุมาโลทัตตาลัทโกอัฏฐารสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทะโย อิสิโนวาสาวกาสัพเทชยราโมพระวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจะสทัสป,ปาโรจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยะมังคลังชยโยปิุทธสัสริมาโตอยังมาละสจะปาปิมาโตปราชยโย มุ <CK> s <S cow, schön, ่โขสศยมโูธ ah e ิมัตเตปโมทิตาชัยยะตถาปัมมะคนาเมหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัตสัจปาปิมัตโตปราชโยอุ่งขสศยมโพธิมัตเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัตสัจปาปิมัตโตปราชโย อุ้งโขสยมโพธิมัตเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคนาเมหสีโนชโยปิพุทธสัจดิมัตโตอายางมาลสัจจตาปิมัตโตปราชโยอุ้งโขสยมโพธิมัตเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันกคนาเมหสีโนชโยปิพุทธสัจดิมัตโตอายางมาลสัจจตาปิมัตโตปราชโย ผู้โขสยัมโปทิมัตเตปโมทิตาชัยตฐานะขคนาเหิสีโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอยังมาัสัปาปิมโตปราชโยอูโขสยัมโปทิมัตเตปโมทิตาชัยยตฐาสพสภมขคนาเหิสีโนชยันโตโปธิยาโูเลสักกญาณนักทิวคณโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคเล อัปปาราชิตปัตลังเกศีเศปัทพิโภคะเลอภิเสเกสัพุทธานังอัพพกขบัโตปโมตติสุนักตังสุมังขลังสุป,ปะพาตาังสุหุตังสุขโนสุนสุมโงโตจะสุยิถังพัมมะจาริสุป,ปัทขินางกายากัมมังวาจากัมมังปัทขิน,งน,งนังปัทขินังมโนกัมมังปะลีตีเตปทัทขินาง ปทักขินานิกัตตวานะบาลภัตตังเถปทักขิเนเอตัตตุลาสุขิตาวิหุนหาพุทธศาสเนาเอะโลคาสุขิตาโหทัสสะสัมเอหิยติพิสุนันสุนัน,น,นตุพโยเยเทวาอสานิฐาเลอธิคต,ตา ตีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพัสตานังลักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐานะเตสังสเปบุเรนตุมโนรัายุตกาเลปวัสสตุวสังวัสาวะราหกาโลคาจุปันทวาเตสังนิวาเรนตุจสัพพัา กายสุขังจิตตะสุขังอาระหังตุยถาละหัง <c oughs> ธรรมะนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังพัวาสวัตติยังวิหารติเตตตะวันิอัณกะปิกกปัปปิกิกัสะอารามตีตะตะละโขพักขวาภิกขูอามันเตสิปิกขวาติ พันเตติเตพิขุพัคควโตปัจจังโสุสุพัคควาเอตถโวจะอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเปสังขาราอิจจติตังตถาคโตอภิสปุมติอภิสมติอภิสพุตตวา อภิสเมตวาอาจินคติเตเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติวิภาชติอุตานีการติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสา,า,ท,มมาทัตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตา สัพเพสังขาราทุขาติตัตถาคตตวภิสัพพุมติอภิสเมติอภิสุทิตวาอภิสเมตวาตาจินคติเทเสติปัญญาเปติปัญถาเปติวิวารติวิปัสสติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตตาธรรมะนิยามตาสเปธรรมาอนันตาติตังตถาคตโออภิสภูุมตัติอภิสเมตาาิอภิสัพพุิตาวาอภิสเมตาวาอาจินคติทเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติวิภาจติอุตานีการติสัเพธรรมาอนันตาติอิทมาโวจะปะคขวา อัตมานาเตภิกขุพัคข,ขวะโตพาสีตังอภินันทุติ <c oughs> อันเถกัอับนตะคาถาอตีตังนานะวะขเมยยะนับปะพิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปด้วยอะไรและไม่ปึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัคต,ตีตัมปะหิหนังตังอัป,ปะตัมจะอนาคตัง สิ่งเป็นนาีตก็ลาบไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรม,มังตฐาตถา,ตถาพิปัสสติอสังหิรังอสังกุมปังตังวิธามะนูประรูฮาเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยา่างแจ้งไม่งอนแงนคอนแคลนเขาควรพอ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อับเชวกิจจะมากับปังโกชัญญามาระนางสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแมมพรุ่งนี้นะฮิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิะโหรันตัมตันทิตังจังเวพันเทกาลโตติลสันโตอจินขะเตมุนิ ผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวให้ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดข้างทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมธรรมะสังเวชปัจจเบกนาสัพเพสังขาราอานิจจาสังขาดคื่อรัก,กาาจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยนเกิดขึ้นแล้วบาปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนันตาทั้งสิ่งทั้งหลายทั้งควรวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุบวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุกวังมารละนางความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมดามลินตะพังอันเราจะตึงตายเป็นแท้มารณะนะภาิโยสานางเม è, ชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเม è, อาน,นิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาละนางเม è, นิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช ยังกายโยอจินลังว่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตบินญาโนขันปาสสจักวิญญาณชุนโขอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะรินคารังอีวะะดุจจังว่าท่านไม้ท่านฟืนนิรัตถางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัฏาวยธรรมนิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิโรันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสาโมปสโมสุขโขความเข้าไปสงบดังนับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตามารินติจัตว์ทั้งหลายทั้งพวงก,กำลังตายอยู่มารินสุจัมมารินสเรที่ตายแล้วและกำลังตายสัถีวะหังมารินสามิเราก็จัดตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัทที่เมเอภาษาสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยเมตาอย่างกินจิอยังกินจิสุสังกัมมังสัพเทหตเหตอิกตังปุญญโนอนุโมหันตุสุนันตุปุโยเยเทวาอสมินหนาเนอธิคตาตีคายุกาสัตตาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปรมุญจันตุ นาตาปิตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอาญาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาญาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักษขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอจาริยุขัชยสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ ัพเทเทวาสุขิตาหุ่นตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัมมตินางสนิชันตูบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตคันติมายะอิทธิพัคขวานนโมโพธิสัตโตคันติมายะอิตธิปัควานนโมโพธิสัตโตคันติมายะอิตธิปัคขวานติทานคาถายาเทวตาสันติพิหารวาสินีถูเปฆะเลนโพธิฆะเลตัิตะติ ตาธรรมธาเนนะภะปันตุภูชิตาโสถิงกะบดนเตทะวิหาระมันทะเลเถลาจะมัชชาณนะวากาจะปิขวูสาลานิกาทานะปฏิอุปสก,กา้ามาจาะเถสาเทสานิขมาจะอิสลาสัปนกปูตาสุขิตาปะวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจาก อันทศอวาสังสเทชัชะตาอัตโวปปาธิกาวิญญาณิกังธรมรมวราังปิจเตสัพเพปิทุกัสสะกาลนตุสังขยังทาตุจิรังสังธรมรมโมธรรมทะลาจักขลาสังโคโหตุสมโควะอัตถายจักตยะจยะจ อัมเหรักขตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรมมจาริโนวุณทินสัพฟาเยยามะธรรมเมอริยมเปเวติเตปัศนาโหนตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนธรรมะทาลังเปเวฉันโตกาเลเทโวปวัตสตุวุณทินภาวายาสัตตานังสัมมิถังเนตุเมทะลิ้งมาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนาราชาราาชาโนุะชังรักขันตุสัพพทา <c oughs> เทวตาอุญโยชนะกาถาทุกขปัตตาจะมินทุกขประยัปปัตตาจะมินปัจยาสกับปัตตาจะนินสการตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหิสัพพังกุญยสัสสพัง สัพเท,เทวานุโมทันตุสัพสัพติสธิยาทานังทัทันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิละตาหนตุขัดฉันตุเทวตาขตาสุมังคุณคาถาหนตุสัพพังสุมังคาลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทานุภาเวนโสถุถโหนตุนิรันตลัง โอตุสักพังสุมังฆะลังรักขันตุสัพวัตถิวัตตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตลังโอตุสัพพังสุมังฆะลังรักขันตุสัพวัตถิวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตลังสัพเพพุตคาพระรับปัจจาปัจเจกานันจะยังพระหลังอาลหังตานันตะเตเชนะรักขังปัญฐานิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรับปัจจาปัจเจกานันจะยังพระหัง อารหังตานันตเตชีนะรักขังป <p are Patt> ัญทานิสัพพโสสัพเพพุทธาปะรักปัตตาปัจเจกานันจะยังพระตะอารหังตานันตเตชีนะรักขังปัญทานิสัพพโสสัพเพพุทธาปะรักปัตตาปจเจกานันจะยังพระหลังอารหังตานันตเตชีนะลักขังปัญทานิสัพพโสสัพเพพุทธาปะรักปัตตาปจเจกานันจะยังพระหลังอารหังตานันตเตชีนะรักขังปัญทานิสัพพโส สัพเพพุทธาปะรักปัตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอาหังตานันตะเตชนะรักขังปัญธานิสัพโสสัพเพพุทธาปะรักปัตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอาหังตานันตะเตชนะรักขังปัญธานิสัพะโสสัพเพพุทธาปะรักปัตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอาหังตานันตะเตชนะรักขังปัญธานิสัพพโส สัพเทภุตตาระร, Arizona, รักขตาปเจกานัุถุยังขลังอารหันตาลัสเตเชนะลักขากันทานิสักโศลด้วยอำนาจแห่งบุพศนี้ข้าพเจ้าได้เสวนาตญาพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเพรัรัชกุศลแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชนีอภินิยมพระผู้เสด็จสู่สวรรค์คาไลขออนุสวรบุพศนี้จะเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้เครยบข้าดปลอดภัยจากทุกส่วนภพภัยอันตรายทั้งพวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงและสัมมาชีพอันชอบทมคำ,ำว่าไม่มีอดใอหง่นะจนเกาให้มีกบข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมัน่นและประทำคำสอนอย่างโอสง็์สัมสมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทรั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้รุบมรนาสาธุในการบุญกุศลนี้ โภประสิทธิ์ประสานพรน้อมตกอนุภาพแห่งมงคลไปุู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลารวมถึงวัตถุมงคลทั้งดวงที่สามสี่มลเนได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนไปด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมวลคกับผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกการด้วยเถิดสาธุ